อะไรวะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดแอร์ที่ถูกต้องนะครับแอร์ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้วิธีเปิดนะครับมันก็จะเปิดแล้วมันไม่ยอมทำงานนะครับก็คือแอร์ตัวนี้ทำงานแต่แอร์ตัวนอกไม่ทำงานนะครับวิธีการเปิดที่ถูกต้องก็คือ ถ้าเกิดว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เราปิดอยู่นะครับเราไม่ได้ใช้งานนานเราปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ไว้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ เวลาที่เราจะเปิดแอร์นะครับให้เราทำการเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นไปนะครับเปิดขึ้นไปทิ้งไว้สัก5นาทีนะครับ อย่าเพิ่งเปิดรีโมทนะครับเพื่อนๆเปิดตัวนี้ทิ้งไว้สัก5นาทีเพื่อที่จะให้ระบบไฟนะครับมันขึ้นมา ที่ คอยเย็นตัวนี้นะครับคอยเย็นเสร็จแล้วระบบไฟมันก็จะวิ่งไปที่คอยนอกนะครับคอยร้อนตัวนอกนะครับ พอไฟมันขึ้นมาเลี้ยง2ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราค่อยเปิดรีโมทนะครับค่อยเปิดรีโมททีหลังนะครับ
ไม่ทำได้ไหม
สำคัญนะครับให้เราทำการ เปิดเบรกเกอร์ก่อนทิ้งไว้สัก5นาทีนะครับหรือว่า3นาทีก็ได้นะครับให้ระบบไฟมันเข้ามาเลี้ยงเครื่องตัวในตัวนอกก่อนนะครับพอเสร็จแล้วเราถึงจะเปิดรีโมทนะครับ แล้วเราก็ค่อยเปิด on นะครับ on รีโมท พอเราเปิด on ปุ๊บนะครับแอร์ตัวนอกมันจะทำงานเลยนะครับแอร์ตัวนอกจะทำงานเลย แล้วแอร์มันจะเย็นนะครับเย็นเลยนะครับแต่ถ้ากรณีที่ เราเปิดไม่เป็นนะครับเราไม่ถึงแล้วก็ เปิดเบรกเกอร์ปุ๊บขึ้นมาแล้วเราก็เปิด รีโมทเลยนะครับ มันจะทำให้แอร์ตัวนอกไม่ทำงานนะครับตัวนี้ทำงานก็จริงนะครับแต่ว่าตัวนอกมันจะไม่ทำงานตัวนอกมันจะหยุดนะครับ มันจะทิ้งช่วงอยู่ประมาณสัก 10-20 ประมาณสัก 10-20 นาทีนะครับแอร์ตัวนอกถึงจะทำงานนะครับให้เราทำการเปิดตามที่ผมว่านั้นก็คือให้เราเปิดตัวนี้ก่อนนะครับเปิดเสร็จแล้วทิ้งไว้สัก3นาทีนะครับอย่าเพิ่งเปิดรีโมทนะครับพอสักพักหนึ่งเราค่อยเปิดรีโมทนะครับมันพอเปิดปุ๊บแอร์ตัวนอกจะทำงานทันทีนะครับแล้วแอร์ตัว ในมันก็จะเย็นนะครับไม่งั้นแอร์มันจะไม่เย็นนะครับผมเพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ